ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dynasty Warriors Overlords อีกเช่นเคยนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ยิงด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่เอ่อหดหู่มากๆเลยเนาะ ถ้าใครที่ได้เห็นภาพตอนช่วงแรกๆนะ โอ้ผมรับไม่ได้ปะ ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ เอ่อร่วมไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตสักหนึ่งนาทีก็แล้วกันนะครับผม
ว่ากันว่าถ้าคนตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ แต่ว่า ผมไม่คิดแบบนั้น คนที่ตายไป คงจะเดินทางเข้าไปอยู่ในหัวใจของใครบางคน และมีชีวิตอยู่ต่อไป ในความทรงจำของคนคนนั้น
ถ้าแม่งฆ่าแต่ตัวเองตายไม่มีใครว่าหรอกคนเหี้ยๆแบบนั้น นี่แม่งทำไมต้องไปฆ่าคนอื่นพ่วงด้วย ปัญหาตัวเองแท้ๆแทนที่ตัวเองจะแก้ไข คนเลวๆแบบนั้นก็ได้เป็นนะตำรวจ พวกที่แม่งไม่ดีอะไรสักอย่าง ก็ได้เป็น ข้าราชการเป็นส่วนคนที่ทำตัวดีๆ กับเสือกตกงาน โอ้ แย่ชิบหาย ก็ผมเห็นหลายคนแล้วที่คอมเมนต์ว่าอยากให้ปรับเพิ่มเสียงเวลาเขาเล่นเกมเขาเล่นโหมดเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้หน่อย ก็อืม ผมไม่รู้นะว่าถ้าปรับไปแล้วน่ะมันจะยังไงล่ะ มันจะรบกวนไหมเวลาผมพูดน่ะคุณจะได้ยินไหมคือมันต้องตั้งค่าตรงไหนเอ่อ หมายถึงแบบที่จะให้เป็นพวกฉากคัตซีนให้มันมีเสียงดังขึ้น ผมไม่รู้ผมก็เลยปรับ ปรับแบบโลทุกอันเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าไหนมันไอ้บทตัวละครเนี่ยผมปรับต่ำอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่อยากได้ยินเสียงเวลาพูดหรอก อันนี้ก็ปรับสักประมาณนี้เดี๋ยวลองดูนะถ้ามัน อ่าเสียงไม่ได้ยินอะไรกันยังไงถ้าไม่ได้ยินเสียงผมพูดหรือ เสียงเกมมันดังเกินไปยังไงก็ค่อยบอกกันทีหลังนะเดี๋ยวค่อยมาปรับกันใหม่เนาะ
ひねりにしてやるぜ。
อืมพอได้ไหม เสียงผมกับ ไอ เสียงตัวละครมันกบกันไหม อืม
上出来じゃ。
อืม เพิ่งรู้ว่าเสียงดุดันโหดร้ายขนาดนี้ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ติดตามรับชมแล้วก็คอยแนะนำในที่ผมถามไปเรื่อย ในส่วนของวิญญาณลบสีแดงก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองทำตามดู ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามัน ว่ามันมีให้ใช้แบบตำลึงซื้อใบได้ด้วย ถ้า
馬毛機が討ち取った。
เนี่ย ถ้าคุณไม่บอกเนี่ยผมก็ไม่รู้เออ
やるな。
เห็นไหมนี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากที่จะเติมแล้วก็เล่นให้มันโหดเกินไป ถ้าผมเล่นโหดหรือเล่นอะไรเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้จะอวยตัวเองนะ แต่ว่าบางทีอะถ้าเราเก่งเกินไปอะ ก็ไม่มีใครอยากแนะนำ ไม่มีใครอยากที่จะพูดคุยกับเราอะ แต่ถ้าเราทำตัวแบบเนี้ย เนี่ยเล่นไปช้าๆ คอยเอาคำชี้แนะจากคุณผู้ชม เอาจากคนอื่นอย่างเงี้ย สมมติผมถามเหมือนอย่างเช่นคลิปก่อนที่ผมถามเรื่องวิญญาณลบ ผมถามคนเดียว แต่ถ้าคนดูสักร้อยคนเงี้ย มาช่วยกันตอบ มันก็จะได้หลายคำตอบ บางคนอาจจะเข้าใจผิดอยู่ ก็จะได้เข้าใจให้มันถูกมากยิ่งขึ้น เออ แต่ถ้ากลับกัน ถ้าเป็นผมที่รู้คนเดียวหมดทุกอย่าง แต่ละคนก็จะเข้ามาถามผมใช่ไหม
馬毛機が討ち取った。
ผมก็จะต้องตอบหลายคนอะไรเงี้ย เออ กลับกันดีกว่า ถ้าให้ผมถามแล้วพวกคุณพากันตอบน่ะ อืม อันนี้จะโอเค หนึ่งเลยก็คือผมได้รู้ด้วย สองคือเราได้พูดคุยกันด้วยไง มันจะรู้สึกเป็นกันเอง แล้วก็สามก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไปแต่ละคลิปก็คือเอาไว้เผื่อมีคนสนใจที่เข้ามาเล่นใหม่ บางทีเขาอาจจะเห็น เอ่อ ที่ผมถามพวกคุณ แล้วก็พวกคุณพากันตอบในเม้นต์อะไรเงี้ย
さても豪快な戦ぶりよ。
เขาก็จะได้อ่าน จะได้เข้าใจกัน มันมีประโยชน์หลายๆอย่างเลย เวลาที่เราถามเราพูดคุยกันเนี่ย ไม่ใช่เพื่อที่จะว่า เออ ผมโง่หรือพวกคุณฉลาดอะไรยังไงเงี้ย แต่ว่า
討ち取った。
ถือซะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกัน เออ สำหรับผู้เล่นด้วยกัน
敵将馬毛機が討ち取った。
อย่าไปคิดว่า เราเข้ามาดูช่องเนี้ย อ๋อ
覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。
คนนั้นคนนี้อายุเยอะอายุมาก แล้วเราจะไม่กล้าพูดไม่กล้าแนะนำเขา อย่าไปคิดอย่างนั้นครับกับช่องของผม เนี่ย ถ้าคุณอยู่ของผมนะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อะ อย่างที่ผมถามไป คุณสามารถแนะนำได้ทุกคนนั่นแหละ ผมตอบ คุณจะอายุเยอะอายุมาก แม้แต่คุณตอบมาผมก็ขอบคุณ ผมก็ตอบกลับความคิดเห็นตลอด อย่างน้อยเราก็ขอให้ได้พูดคุยกัน เออ มันจะได้เป็นกันเอง ตอนนี้ผมกำก็กำลังอย่างที่ผมบอกเอ่อกำลังหาโปรแกรมที่จะ stream ดีๆอยู่นะ ผมจะเอาไว้มาแบบลงโหมด พี วี พี เออ เอาไว้ให้คุณผู้ชมดักตบผม มันน่าจะกดลัดกันได้แหละ ผมว่านะ เพราะว่าคนน่าจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ อืม นี่ใช้อันติหมาไม่ค่อยโดนเลย ผมก็เพิ่งรู้นะว่า ไอ้ใบป้ายที่มันให้เข้าด่านน่ะ ที่มันมีหกใบ เออ ที่มันเล่นได้วันละสองครั้ง ก็เพิ่งรู้ว่ามันไม่ได้แยกก๊กด้วย ผมคิดว่าแต่แบบ เออ หกใบเนี่ย ของโจ๊กก๊ก แล้วก็มันจะมีอีกหกใบของวุ้ยก๊กอะไรเงี้ย เออ มันไม่ใช่นี่หว่า อืม แล้วผมไปลองเล่นโหมด พี วี พี มานะ ผมไปเล่น เอ่อ ซุนเซ็ก เริ่มเข้ามือแล้ว เริ่มรู้แล้วว่ามันโหดยังไง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ที่ผมติดใจเมื่อวานที่มันให้เปิดให้เล่นฟรี อ้วนเซี่ยวอ่ะ โอ้โห โอ้ย อย่างมันน่ะ คุณผู้ชมเอ้ย ใครที่เล่นอยู่ก่อนก็
敵将
น่าจะรู้นะว่ามันจิ้มมันขนาดไหน
馬孟起が討ち取った。
そして民の歓声に沸く落城で
พอได้ยินอยู่บ้างเนาะฉากคัตซีน
宝刀は言った。この戦いが正しいこととは思わない。
เล่าปี่คิดว่าสงครามครั้งนี้ไม่ถูกต้อง
だが、宝数宝刀の死に報いるために、
แต่เพื่อไม่ให้ หงร่นบังทองต้องตายเปล่า
そして
และเพื่อตอบแทนความคาดหวังของชาวเมืองเกงจิ๋ว
益州の民の望みに応えるために、劉備は
เล่าปี่บุกเมืองหลวงของเอ็กจิ๋ว
益州の都成都に向かって進軍する。ついに彼は
เชงโต เขาได้ตัดสินใจโจมตีเล่าเจี้ยง
劉将を攻める決意を固めたのである。一方、
อีกด้านหนึ่งเมื่อขงเบ้งทราบข่าวการตายของบังทอง
宝刀の死を知った諸葛亮は関羽を荊州に残し出陣した。
กล่าวให้กวนอูอยู่เฝ้ารักษาการเกงจิ๋วก่อนรีบเดินทาง
劉備に加勢し、
เขาต้องการรวมตัวกองกำลังของเล่าปี่และเร่งมือบุกโจมตีเชงโต
成都の迅速な攻略を目指す。それが落城に散った盟友の
เพราะมันคือความปรารถนาก่อนตายของสหายผู้ล่วงลับอย่างลกเสีย
切なる願い。
หายไปกับเอ็กจิ๋ว โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่า
生徒を取れば
หลังจากที่มีฉากพูดคุยเมื่อกี้แล้วจะมีฉากคัตซีนนี้ด้วย
益州は劉備殿。
ผมกดข้ามตลอดเลยไม่ได้อัดทุกคนดูเลย
ようやく
ก็ขออภัยด้วยนะ ผมเพิ่งรู้จริง
天下三分が
แผนการแบ่งสามก๊กเป็นไปได้ดี ขั้นต่อไป
申し上げます。張飛殿は我々も出撃の合図を。
รายงาน
わかりました。全軍進軍開始。
กองทัพทั้งหมดเดินหน้า อ่ากองกำลังรวมตัวแล้ว ครั้งที่แล้วผมลืมไอ้นี่
これは民に望まれた戦でありましょう。
ผมลืมกดสายสัมพันธ์ให้ดู
ええ、
<laughs> ขออภัยครับขออภัย
宝刀が命を懸けて教えてくれました。
ลืมลืมลืม
生徒を責めることに
ผมอย่างที่ผมบอกไป
ためらいはありません。
ใครที่เคยดูผมเล่นโหมด พี วี พี อ่ะ คุณจะรู้นะว่าผมชอบเก็บอันติชอบห่วงไว้ ผมก็เลยติดเป็นนิสัยไง ผมไม่อยากใช้ถ้าไม่จำเป็นเงี้ย มันก็เลยติดเป็นนิสัย เออ เวลาเข้ามาเล่นโหมดอะไรพวกเนี้ย
さあ、俺と勝負だ。
หรือเล่นใน พี วี พี อ่ะผมก็เลยไม่ชอบกดเท่าไหร่
覚悟しろ。
ตูม เมื่อวานผมเพิ่งเจอขงเบ้งกับตัว ตามจริงผมก็พอรู้ skill แล้วแหละ เพราะว่าผมเคยไปดูในกลุ่มมาเขาเวลาเขาเจอ ที่มันจะพัดแล้วพัดอีกพัดอยู่งั้นน่ะจนคุณตายห่ากลางอากาศน่ะ แต่ผมไปเจอเมื่อวานน่ะ
やるな。
ผมแก้ทางได้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมเอา ผมเอา ผมเอาซุนเซ็กไปเล่น เออ
侵略者ども、立ち去れ。
มันพัดผมลอยอยู่งั้นแหละลอยลอยลอย
生徒は我らの土地だ。
ผมก็ กะจังหวะดีๆแหละ กะจังหวะให้มันดีๆเสร็จปั๊บ
劉将の統治では、益州は疲弊するばかり。
เราก็กด skill หลบออกมา พอหลบออกมาเสร็จ
やはり、
คุณเปลี่ยนเป็นตัวธนูแม่งเลย
劉備殿が建てるべき国はここに。
พอคุณเปลี่ยนเป็นตัวธนูใช่ไหม คุณก็ยิงยิง คุณยิงให้มันครบ skill สาม พอมันจะถึง skill สามแล้วนะ ถ้าเขายังไม่กดไอ้เคาน์เตอร์ไปนะ เนี่ย เวลาคุณกดใช่ไหม สมมติกดยิง หนึ่ง สอง สาม เนี่ย คุณหลบแบบนี้เลย พอเขากดเคาน์เตอร์มาปั๊บ คุณจะไม่โดน เคาน์เตอร์เขาจะได้ใช้ แต่ว่ามันจะไม่โดนเรา เนี่ยคือข้อดีของการเวลาเล่นธนู ใครที่จะไปลงโหมดพี
敵将
วี พี ก็เอาไปใช้ได้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ
馬毛機が討ち取った。
สำหรับใครที่รู้ก็โอเคไม่เป็นไร ถือว่าพูดคุยกัน
敵将
เนี่ย อย่างที่ผมบอก
倒した。
เนี่ย ฮองตงมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ฮองตงมันจะเป็น หนึ่ง สอง ยิง เออ หนึ่ง สอง ยิง เป็น skill สาม พอสมมติคุณเห็นนะ ผมขงเบ้งอยู่นั่น เรายิงนะ หนึ่ง สอง เรากดแบบนี้ เออ เขาจะเคาน์เตอร์ เขาจะเคาน์เตอร์มาแบบเนี้ย เออ เขาจะเคาน์เตอร์มา พอเขาเคาน์เตอร์มาเสร็จปั๊บเรากระโดด มันจะไม่โดนเคาน์เตอร์ นี่แหละคือข้อดีที่ผมจะบอกไว้สำหรับใครที่จะเอาไป ลองหัดไปเล่นกันได้นะครับ นี่ยิง หนึ่ง สอง เนี่ยกดลบ ถ้าเขาใช้เคาน์เตอร์เสร็จแล้วเราก็กดยิงปกติเลย แต่คุณต้องการระยะดีๆว่าเคาน์เตอร์มันจะนานขนาดไหน ถ้าโอเค ถ้ามันนานแบบนี้แสดงว่าเคาน์เตอร์เข้ามาแล้ว คุณก็ยิงเพื่อที่จะลบเคาน์เตอร์เขาออกไป ลบง่ายๆก็เหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง กด โอเค นี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองลบ
敵将
นี่
馬毛機が討ち取った。
กดแล้วเราก็หลบ ง่ายๆครับ ถ้าเคาน์เตอร์เขาหมดเราก็ยิง stun แม่งไปเลย เนี่ย
光れば。
เป็นทริคง่ายๆ นี่ก็บอกว่าสำหรับนั่นแหละครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ
引くことがそのまま負けではない。
เวลาที่จะเล่นลงโหมด พี วี พี ก็เอาไว้แก้ทางได้ เราเล่นตัวธนูตัวตีใกล้มันเคาน์เตอร์เรา
おお、
เราก็แก้ทางลบเคาน์เตอร์แม่งเลย
素晴らしい戦ぶり。
ในเมื่อมันชอบเคาน์เตอร์ดีนัก
よし、皆、
ลบเคาน์เตอร์มันทิ้ง
私たちも続くぞ。
แล้วเราไปเริ่มกันใหม่ โดยการยิง stun มันเรียบร้อยแค่นี้ก็ easy ผมไปเจอมาเมื่อวานน่ะ
長年蓄えた知恵をもって
ผมใช้เป็น อ้วนเซี่ยวซุนเซ็ก
お相手いたそう。
อ้วนเซี่ยวซุนเซ็ก แล้วก็ เอ่อ ฮองตง โอ้ combo นี่แม่ง โคตรสุด แต่แปลกนะ มันเพิ่ง re-rank รีโหมด พี วี พี ไป ผมไปเห็นอันดับหนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยแปดสิบแปด
敵将
ดาวเมื่อคืนน่ะ
馬毛機が討ち取った。
คุณเล่นแม่งเล่นยังไงวะแล้วแล้วตัวน่ะ
生きていれば
ไม่ได้เล่นพวกม้าเฉียวจูล่งนะ
挽回の気はある。
เตียวเซียน มีอีผู้หญิงสามตัวน่ะ ผมแบบฮึ เป็นไม่ได้หรอวะ แล้วแบบดาวดาวม่วงอ่ะ โคตรเก่ง เออ ผมนะ ผม
李玄が敗れたか。だがこの綿竹館は私が守り抜く。
พูดจากใจเลย
今を守り抜いても
โอ้ skill สายสัมพันธ์มาแล้ว ไม่ใช้สักที
無益なことです。
จะได้ใช้ไหมเนาะ
劉将の統治が続けば、
อ่ะ ลองกับอีเหี้ยนี้แล้วกัน
早晩、益州は滅びます。
引くことが
อืม
そのまま負けではない。
อยู่เฉยๆห้องหีบก็โผล่ขึ้นมา อืม
敵将馬毛機が討ち取った。
จิ้มไปเลย skill อ่า ตอนนี้ของผมมีแค่อะไรนะ ฮองตงกับจูล่งอ่ะ เออ ผมมองว่าสองอันนี้ skill กันสวยอยู่ ผมก็เพิ่งรู้นะว่า skill สายสัมพันธ์เนี่ย เราไม่ต้องเอาตัวมาก็ได้
そのご活躍、まさに真の三国無双。
ฮองตงก่อน เผื่อจะได้สายสัมพันธ์กับจูล่งบ้าง สานสัมพันธ์ ฉันและเธอ ตายหาไปซะ มีอีกด่านไหมเนี่ย ทีนี้ก็ตายยากๆนะ เมื่อคืนขับรถกลับบ้าน ขับรถกลับบ้านตอนทุ่มหนึ่ง โอ้ ฝนตก มองทางก็ไม่เห็น ขับจาก เอ่อ โคราชมาบุรีรัมย์มันใกล้ๆนี่แหละ แต่ว่าด้วยหลุมมันไม่ดี แล้วก็น้ำมันท่วมด้วย โอ้
さあ、
ผมขับ
俺と勝負だ。
ตกหลุมไอ
覚悟しろ。
้ ทางอำเภอประคำ โอ้ หลุมแม่งตกแบบ ตกลงไปทั้งอันนี้น่ะ ทั้งล้อน่ะ จุก ตกลงไปทั้งล้อ โอ้ย จุกชิบหาย จุกแบบ
敵将
มันกระทบลงไปอ่ะแล้วมันจุกที่อกอ่ะ
馬猛騎が討ち取った。
แล้วไฟท้ายแม่งแตกหลุดออกด้วย โอ้ โคตรเวรกรรม
引くことが
ดีแต่กลับมาถึงบ้านอย่างดี
そのまま負けではない。
โอ้ เวรกรรมอะไรหรอก ฝนตกด้วย น้ำท่วมด้วย ทีนี้ฝนตกน้ำท่วม น้ำมันเต็มไอ้หลุมอะ ใครจะไปรู้ ก็ขับมา โอ้ แน่นจุกอกดี รถไม่ล้มตาย รถพ่วงตายนี่ชิบหายเลย ไม่มีใครให้พูดด้วยเลย <laughs> ยืนทำไมเนี่ย ยืนแล้วไปยิง มึงเห็นไหม เสียชื่อพลธนูหมดนี่ ยิงแบบนี้ เออ ยิงหนึ่งดอกออกสามนี่ ยิงแบบนี้ เออ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอันนี้ กิจกรรมเข้ามาไอ้สกินลิปโป้นะ ถ้าไม่มีตัวผมแนะนำอย่าไปหาเติมนะ
やりますな。
แต่ แต่มันมี
我が闘志にも火がつきましたぞ。
ของที่ให้เล่นอยู่
さあ、俺と勝負だ。
覚悟しろ。
เออ จะก็พูดเหี้ยอะไรหรอก ตู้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  ลอยสู่สวรรคาลัยไปซะไอ้พวกโง่ ไปเต็มแล้ว อ่า สายสัมพันธ์ฮองตงจูล่ง จากแม่งยิงโดนไม่โดนหรอกนะ ไปทั่วแล้ว Yeah พยัคฆ์คาม โอ้โห แม่งรถมันนิดเดียว <laughs> อืม ถ้าเลือกขุนพลได้
迫っている様子。
เออ หนึ่งตัว คุณอยากได้ตัวไหนในสามตัวนั้นน่ะ
馬長は曹操に敗れ、
ย่อกุนซือ
流浪の身の上。
หรือว่าคุณจะเอาเศษของย่อกุนซือ
今は漢中の張魯のもとにいたはずですが。
ไปอัพแทน
清涼の錦が長老の器に収まるはずもない。彼の武威、なんとか味方にしたいものです。
หลายคนก็มองว่าแบบนี้เนาะบางคนก็อย่างเช่นผมบอกแหละ
出過ぎたようだな。千両の輩に負けません。
แนว สะสมให้ครบทุกตัวแล้วก็เล่นเพื่อจะไม่เบื่อ แต่อีกคนนึงก็จะปั้นอย่างเดียวคือมองการไกลอ่ะ
敵将馬猛騎が討ち取った。
เออ ก็แล้วแต่
敵将
ที่ใครจะทำแบบไหนอยู่ที่ว่าใครจะชอบ
馬猛騎が討ち取った。
ถ้าใครอยากเก็บสะสมว่า
敵将
เอ้ยอย่างน้อยนะรหัสเกมนี้นะเราก็มีของเบ้งนะ
馬猛騎が討ち取った。
เกมนี้เรามีจิวยี่นะ มีกุยแก
やるな。
ถ้าบางคนไม่ จะมีตัวไหนก็ช่าง แต่ว่าตัวหลักกูเล่นแค่สามตัวเนี่ยเห็นไหม
敵もっと倒す。
ต่อให้คุณจะมีทุกตัว แต่เวลาลงดันคุณก็มีแค่สามตัวเวลาลง เวลาในโหมด พี วี พี คุณก็มีแค่สามตัว เขาเลยที่จะไม่เลือกที่จะสนใจกุนซือพวกนั้น เขาเลือกที่จะอัพดาว อันนี้ก็เป็นการมองการไกลที่ดีนะ มันจะทำให้เราลงดันเจียน ลงโหมด พี วี พี อะไรเงี้ย มันผ่านง่ายขึ้น มันจะราบรื่นเลยแหละ มึงจะตบกูอะไรนักหนาฮะ พ่อมึงเป็นนักวอลเลย์บอลหรือไงฮะ ตบดีจังเลย กูตบคืนบ้างนี่ตายหาไปซะ
敵将馬猛機が討ち取った。
จิ้ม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 กูจิ้มเป็นไม้จิ้มฟันเลย
敵将馬猛機が討ち取った。
เดี๋ยวเอาไว้หา อ่า โปรแกรมดีๆ หรือแอปดีๆมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงโหมด พี วี พี กัน เอาไว้ดูว่า เออ ฝีมือผมมันพอเก่งขึ้นไหม พอที่จะบอกจะสอนทุกคนได้ไหม ผมก็เพิ่งเล่นไอ้เคาน์เตอร์
やるな。
เพิ่งจะติดมือจะชินมือนะ ส่วนอย่างที่ผมบอกคือเนี่ยเวลาเราเล่นธนู หนึ่ง สอง เราสตัน เราก็หลบอย่างเงี้ย ผมกำลังฝึกให้มันชินอยู่ แต่ก็เมื่อเมื่อคืนทำได้อยู่ อยู่สองครั้ง จากการลองเป็นสิบยี่สิบ ทำได้อยู่สองครั้ง เดี๋ยวก็รอชินมือก่อน เดี๋ยวเจอกันแน่แหละ
お前を撃たねば面目が立たぬ。さあ、勝負してもらおう。
โอ้โห เสียงมันโคตรดุดัน โอ้ชาไปจ้าไปจ้าจิ้มลงไป จิ้ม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  อุ้ยฮองตรงสายสัมพันธ์มาอีกแล้ว ปราบม้าหัน น้องม้าเขียวหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่อยากใช้อันนี้วะ ไม่อยากใช้สกิลร่วมวะ
敵将馬猛機が討ち取った。
โอ้ยยิงพวกลูกกระจอกแทบไม่เข้าเลย
敵の攻勢が激しい。
ไม่ได้อัพมาไหม
これよりは我らも共に参りましょう。
馬長が味方となれば勝利は揺るぎません。
ตอนนี้อยากได้ไอ้นั่น
理解殿、
อยากได้อ้วนเสี้ยวลง พี วีพีมากเลย
あなたの働きに
เล่นตัวฟรีเมื่อวานโคตรติดใจ
期待しています。
ติดใจแบบ
馬長は疑心あふれる男。
ติดใจมากๆ
後に向かいましょう。
เล่นสนุกชิบหาย
お前を撃たねば面目が立たぬ。
จิ้มจิ้มจิ้มสตันอะไรพวกนี้
さあ、
โอ้
勝負してもらおう。
敵将
กิวร่วมไปแดก
馬猛機が討ち取った。
จิ้ม เย่เย่มันโดนไหมนะฮองตง เฮ้ย มันอยู่ทางนี้ จ้า อ่า อยู่ดีๆก็หายไปคิวโล่งงเปลี่ยนไปม้าเขียวต่อ ถ้ามันไม่รีสักไอ้อันนี้เนาะ หมายถึงแบบของใครของมันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ บันเทิงเลยผมว่า ดู cutscene แม่งจน โอ้ ผมลืมดูไปสองตัวข้างล่างผมจะตายห่าเลยนี่หว่า อืม จิ้ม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  โอ้ พวกนี้ไม่ตันด้วยเว้ย พวกบอสเฮียนี่ พวกนี้ถือว่าน่ารำคาญพอควรเลยนะ พวกที่มันไม่ตันเนี่ย อุ้ย อยู่ดีมัน teleport ออกมาจากต้นไม้ มึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า ส้นตีนอัคคี จิ้ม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  อืม ตาพี่ตบบ้าง
敵将
นี่ลอยหลุนๆไปเลย
馬毛機が討ち取った。
ก็มาดูในส่วนของกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามานะ กดมาที่สิทธิพิเศษตรงนี้ เนี่ยในส่วนของตรงนี้ชั้นที่สิบสามมันจะได้เป็นป้ายสรรหาด้วย แล้วก็น่าจะได้เป็นไอ้นี่ด้วย สกินของลิปโป้ แต่ละครั้งที่ขึ้นไปก็จะใช้ตัวเนี้ยห้าอัน อ่า โทเค็นเนี่ย เนี่ย ไล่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 ขึ้นไป นี่ ลิปโป้ ดาบและกวี โอ้โห ดูเหมือน คุณ คุณเคยดูไอ้นี่ไหม ไอ้กาโร่นะ อัศวินหมาป่าทองคำ โอ้ ใครเคยดูไหม <laughs> โคตรแก่เลย <laughs> เออ นี่แหละ ไม่เหมือนกันเลย เหมือนอัศวินหมาป่าทองคำเลย โอ้ ผม ผมคิดขึ้นมาได้ยังไงวะนี่ ถ้าไม่พูดลืมไปนานแล้วนี่ หนังเรื่องนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นตามนี้นะ ใครที่ยังไม่เข้ามาเล่นก็ อันนี้ก็จะเลือกวิญญาณส้มได้หนึ่งอัน อันนี้ก็จะเลือกม้าสีส้ม อุ้ย อยากได้ว่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดไปเท่าไหร่ แต่ก็อันนี้คือขั้นแรกนะ ห้าครั้ง จะใช้อยู่ที่ร้อยห้าสิบ ผมเอาแม่งเลยแล้วกัน โอเค ติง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  อุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้ มันการันตีนี่หว่า ห้าครั้งผมลืม <laughs> กูจะดีใจทำไมวะ นี่วิญญาณลบสีส้ม เอ้า ใช้ไม่แพงนี่หว่า ใช้ครั้งละร้อยห้าสิบเนี่ย เอาไม่การันตีเหรอ โอ้ มันสิบครั้งเหี้ยลืมดู ลืมดูมันสิบครั้งนี่นี่มันมีบอกอยู่ ผมก็คิดว่าครั้งละห้า อีบ้าเอ้ยแต่ผมอยากได้ม้าสีส้มมา ม้าสีส้ม เจอกันแน่เร็วๆนี้แหละ สำรวจฟรีหนึ่งครั้งเหรอ อุ้ยป้ายไอ้นี่แม่งทำอะไรได้ตั้งเยอะนะเนี่ย ผมเอามาลงกับไอ้นี่หมดเลย ส่วนใครที่ เออมีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์บอกมาที่บอกว่าผมเก็บชิ้นส่วนจาก อะไรนะ จากที่มันให้เลือกเองห้าชิ้นส่วนโลกชิ้นส่วนอะที่ใช้ตำลึงซื้อเอาแล้วก็ป้ายซื้อ แต่ผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งไปหาดูเหมือนกัน เออมันมีนี่หว่า ถ้าไม่บอกเห็นไหม ถ้าเราไม่พูดคุยกัน ถ้าผมไม่ถาม ถ้าคุณไม่พูด ไม่บอกผมกลับมา ผมก็ไม่รู้ คนอื่นเขาก็ไม่รู้เหมือนผมนั่นแหละ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการล็อกตัวละครนะ ล็อกตัวละครเพื่อที่จะคุณจะไม่พลาดใช้เศษตัวนั้นไป บางที คุณอาจจะเก็บเศษลิโป้มาตั้งนงตั้งนาน คุณพลาดใช้ไปอย่างเงี้ยชิบหายนะ <laughs> ชิบหายไปไรเลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวสามก๊กด้วยกัน มีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์ได้ครับ ทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่า ผู้เล่นใหม่ก็ถามถามไปเถอะ เดี๋ยวก็มีคนมาตอบคุณเองเนี่ย ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบ ถ้าผมไม่รู้ผมก็เดี๋ยวจะผมจะถามต่อให้ แล้วคุณก็มาฟังเอา <laughs> ช่องเรามันก็เป็นแบบนี้แหละ เออ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ